โอ้ชมโซนฝั่งนี้กันบ้างครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ตามอดั้มซิ่งครับอีกเช่นเคยครับผม หลังจากที่ไปถ่าย ฝั่งนู้นนะครับฝั่งด้านบน นะครับสามคัน เรามาชมด้านล่างกันหน่อย อันนี้ เจ้าเดียวเลยครับ Kobelco sk สองร้อยเหมือนกัน นี่ครับ บุงกีก็ ศูนย์จุด เก้าสาม ลูกบาศก์เมตร ลอยสี่แรงม้าเหมือนกันนะผม โอ้ มาหนุ่มสิบล้อตรงนี้ ฉายเดียวครั้งนี้ครับฉายเดียววันนี้ ส่วนทางนู้นก็ฮิตาชิ สองคัน แบ่งกันไปครับแบ่ง แบ่งกันวิ่งกันแบ่งกันตักกันไปครับพี่น้อง เดี๋ยวมาชมใกล้ๆ ดินนี้น่าจะเป็นดินดินทรายครับ ดินสวยเลย โอ้ คันใหญ่คันบิ๊ก คันเดียวกัน Kobelco มีสองคันฮาตาชิมีทั้งหมดสี่คัน ห้าคัน มีห้าคันฮิตาชิ มาชม มุมนี้กันบ้างครับผม โอ้ อยู่ด้านบนเลยไอ้ เจ้ายักษ์เนี่ย สมุไรตัวใหญ่ เดี๋ยวคันบิ๊กเลย น่าจะเป็นดินทรายครับนี่ เอาไปถมที่ โรงเรียนนะครับ สวัสดิวัด ว่าต้องเอาดินออกให้หมดครับ โอ้เป็นช่วงงานใหญ่มากเลยสระใหญ่งานนี้ โอ้ยาวครับลูกพี่ อันโบราณกันนี่ โอ้ โอ้ ได้ต่อใหญ่ งานแบบนี้ นานๆจะมีทีครับหาดูยากครับ งาน ขุดสระแก้มลิงครับ ทำเป็นแก้มลิง ครับ วิ่งน้อยวิ่งทางไกลเลยครับรถแมคโครต้องรอ โอ้ต้องรอ จอดรองานนี้ วิ่งไกลเหมือนกันเนี่ย จะมาทางนี้แต่ทางนู้นครับ โอ้มาทางนี้ วิ่งลำบากนะครับ ลงต้องลงสะพานแล้วก็ขึ้นครับ ถอยยาวเลยพี่ ถอยยาว เจ้า น่าจะวิ่งอยู่ประมาณ สามสี่คันส่วนรถสิบล้อ นี่เป็นคันนิยมนะครับ ของเจ้า เอ เค สองร้อย ดูแล้วน่าจะเป็นเดือนเหมือนกัน อันนี้ ต้องเอาน้ำออกให้หมดครับถึงจะขุดได้สะดวก เป็นดินทรายสวย เดี๋ยวเลย โอ้รถแมคโคร จุดรอ ที่ส่งดินขึ้นด้านบน เริ่มไปถ่ายไม่ทันครับ นี่ครับมีแต่ดินทรายเลย โอ้บูมสุด บูมสุดแขน ทุนยอดฮิตยอดนิยม จ้าลูกพี่เต็มแล้วครับ มีทางรถสิบล้อรถดำนะครับ วิ่งผสมกัน มาแล้ว งูนครับมาแล้ว อยู่บนสูงเลย คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ผม มาชมคลิปต่อไปครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ